บทที่ 52 โสรยภิกขุ ยามสุขดูเหมือนว่าเวลาผ่านไปรวดเร็วราวกับติดปีกบิน1 เดือนช่างเหมือนกับ1 วัน แต่ยามทุกข์นี่สิ เวลา1 เดือนช่างเหมือนกับ1 ปี ด้วยว่าทุกนาทีผันผ่านไปอย่างเชื่องช้า แท้จริงเวลาก็ล่วงผ่านไปตามปกติ มนุษย์ต่างหากเล่าที่เอาความรู้สึกสุขทุกข์ไปวัดว่ามันเร็วมันช้า ชีวิตในโลกมนุษย์นี้สั้นนัก แต่การเดินทางของชีวิตในสังสารวัฏนั้นยาวไกลไม่มีที่สิ้นสุด ตราบใดที่ยังละตัณหาอุปาทานไม่ได้ ตราบนั้นก็ยังต้องเวียนว่ายวกวนอยู่ในสงสารสาคร ประสบสุขประสบทุกข์ หมุนเวียนสับเปลี่ยนกัน เหมือนพระอาทิตย์กับพระจันทร์ที่ผลัดกันลงผลัดกันขึ้น เป็นอยู่อย่างนี้มานานแสนนาน เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงรักษาตัวอยู่ที่กุฏิเป็นเวลา1 เดือน และจัดการบันทึกชีวประวัติของท่าน ตามที่เจ้ากรรมนายเวรสั่งมา บางเรื่องที่ลืมไปแล้วท่านก็ใช้เห็นหนอช่วยรื้อฟื้นความจำ ประสบการณ์ที่ท่านได้รับคงจะไม่เหมือนกับของผู้ใดในโลก โดยเฉพาะวีรกรรมในวัยเด็ก ช่วงเวลาที่อาพาธเจ็บป่วย ทำให้ท่านพระครูต้องงดการปฏิบัติสมณกิจ มีบิณฑบาตโปรดสัตว์เป็นต้น พระมหาบุญเอื้อเฟื้อด้วยการบิณฑบาตมาเผื่อ แต่ด้วยความเกรงใจผู้อ่อนวัยกว่า ท่านจึงฉันเพียงมื้อเดียว รูปร่างที่ผอมบางอยู่แล้วเลยยิ่งผอมลงไปอีก ตรงข้ามกับพระมหาบุญ ผู้ซึ่งรูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์อยู่แต่เดิม ครั้นเมื่ออกหักรักร้าวก็ยิ่งฉันได้จำวัดหลับ เลยอ้วนเอาอ้วนเอาจนรูปร่างใกล้เคียงกับพระสังกัจจายเข้าไปทุกวัน อันที่จริงพระสังกัจจายนั้นเป็นชื่อของพระมหากัจจายนะ ภิกษุผู้เนรมิตรูปกายให้ดูอ้วนเสียจนน่าเกลียด เพื่อมิให้ผู้ใดมาหลงไหลในรูปโฉมโนมพรรณของท่าน เรื่องมีอยู่ว่า เดิมท่านเป็นปุโรหิตของพระเจ้าจันทปัตโชตแห่งกรุงอุเชนี ต่อมาได้สดับพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจนบรรลุพระอรหันต์ แล้วจึงขออุปสมบท มีชื่อในพระศาสนาว่า พระมหากัจจายนะ พระพุทธองค์ทรงยกย่องพระมหาสาวกรูปนี้ว่าเป็นเอตทัคคะในทางอธิบายความของคำย่อให้พิสดาร สมัยที่ยังไม่ได้บวช ท่านเป็นบุรุษหนุ่มรูปงาม พูดภาษาชาวบ้านก็คือ หล่อเหลาเอาการทีเดียว ครั้นบวชแล้วความหล่อก็ไม่ได้ลดลง และที่สำคัญคือ รูปร่างหน้าตาของท่านละไม้คล้ายคลึงกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนมีผู้เข้าใจผิดอยู่เนืองๆว่าท่านคือพระพุทธเจ้า ถึงกับมีคนบางพวกมาติดใจไหลหลงในรูปโฉมอันงามของท่าน และรายหนึ่งที่เป็นเอามากๆก็คือโสเรยะ บุตรเศรษฐีแห่งโสเรยนคร เรื่องมีอยู่ว่า เช้าวันหนึ่งโสเรยะกับเพื่อนๆกำลังจะไปอาบน้ำในแม่น้ำ บังเอิญไปพบพระมหากัจจายนะเพิ่งสรงน้ำเสร็จและกำลังครองจีวรเพื่อเตรียมออกบิณฑบาต โสเรยะได้เห็นร่างเปลือยเปล่าที่แสนงดงามของพระเถระก็มีจิตคิดอกุศล คือคิดว่าโอ้พระเถระรูปนี้ช่างงามเหลือเกิน ถ้าเราได้มาเป็นเมียก็วิเศษนะสิ หรือไม่ก็ขอให้เมียเรารูปร่างสวยผิวพรรณผุดผ่องเหมือนกับท่าน เมื่อโสเรยะคิดอกุศลกับพระอรหันต์อกุศลวิบากก็เกิดกับเขาในทันที นั่นคือเขาได้กลายร่างเป็นสตรีเพศไปในชั่วพริบตา โสเรยะตกใจและรู้สึกอับอายนัก จึงหลบหลีกออกมาจากกลุ่มเพื่อนๆซึ่งยังไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขา บังเอิญมีกองเกวียนคาราวานของพ่อค้าผ่านมา กำลังจะมุ่งหน้าไปยังเมืองตักศิลา โสริยะจึงหลบเข้าไปปะปนอยู่กับผู้คนในกองเกวียนคาราวานนั้น ครั้นไปถึงเมืองตักศิลา บุตรเศรษฐีผู้หนึ่งได้มองลงมาจากปราสาท7 ชั้น เห็นหญิงสาวที่มากับกองเกวียนคาราวานก็เกิดรักใคร่ทำนองรักแรกพบ ในที่สุดได้แต่งงานกัน โสรยะอยู่กินกับบุตรเศรษฐีเมืองตักศิลาจนมีบุตรชาย2 คน ก่อนหน้านี้ก็ได้มีบุตรกับภรรยาที่อยู่เมืองโสรยะ2 คน เขาจึงเป็นพ่อและแม่ของลูกชาย4 คน วันหนึ่งมีกองเกวียนคาราวานของพ่อค้าผ่านมาโสเรยะมองลงไปเห็นเพื่อนคนที่เคยไปอาบน้ำด้วยกัน จึงใช้ให้นางทาสีไปเชิญเพื่อนผู้นั้นมารับประทานอาหารที่บ้าน เพื่อนจำโสรยะไม่ได้เพราะเขาอยู่ในร่างของสตรีเพศ เมื่อลับตาสามีโสรยะจึงแอบเล่าความจริงให้เพื่อนฟัง เพื่อนแสดงความสงสารเห็นใจและบอกเขาว่าขณะนี้ท่านพระมหากัจจายนะอยู่ที่เมืองตักศิลานี่เอง แล้วคนทั้งสองจึงพากันไปนิมนต์ท่านมาฉันภัตตาหารที่บ้าน เมื่อพระมหากัจจายนะฉันภัตตาหารเสร็จ โสรยะก็คุกเข่าลงแทบเท้าของท่าน สารภาพผิดและขออโหสิกรรม พระมหากัจจายนะก็อโหสิกรรมให้เพราะพระอรหันต์ท่านไม่มีเวรไม่มีภัยต่อผู้ใด แต่ถ้าใครคิดร้ายหรือทำไม่ดีกับพระอรหันต์บาปกรรมก็จะเกิดกับผู้นั้นเอง เมื่อโสรยะได้รับการอโหสิกรรมจากพระมหากัจจายนะ เขาก็กลายเพศเป็นชายชาตรีอีกครั้ง จึงเล่าความจริงให้สามีฟังพร้อมทั้งขออนุญาตกลับไปหาบุตรและภรรยาที่เมืองโสรยะ สามีของโสรยะขอร้องว่าอย่าไปเลย ไหนๆบุตรสองคนของฉันก็ได้ออกมาจากครรภ์ของท่าน จงอยู่กับบุตรที่นี่เถิด โสรยะไม่ยอม โดยอ้างว่าเขาได้กลับกลายเป็นผู้ชายแล้วจะอยู่กินกันฉันสามีภรรยาได้อย่างไร ในที่สุดก็เดินทางกลับเมืองโสรยะกับเพื่อนผู้นั้น ต่อมาโสรยะก็เบื่อหน่ายในโลกียวิสัยจึงออกบวชในสำนักของพระศาสดา โดยมีพระมหากัจจายนะเป็นพระอุปัชฌาย์ เมื่อท่านได้เข้ามาสู่ร่มกาสาวพัสแล้วพระอุปัชฌาย์ได้พาท่านไปยังเมืองสาวัตถี ครั้นเพื่อนภิกษุที่สาวัตถีทราบเรื่องราวของท่าน ต่างก็พากันมาซักถามว่า ตอนที่ท่านเป็นคฤหัสถ์ท่านเคยเป็นทั้งพ่อและแม่ ท่านมีความรักในบุตรข้างไหนมากกว่า พระโสเรยะก็ตอบตามประสบการณ์ของท่านว่า ท่านรักบุตรตอนที่ท่านเป็นแม่มากกว่าเพราะต้องอุ้มท้องคลอดและเลี้ยงด้วยน้ำนมจากอก ทำให้เกิดความรักความผูกพันมากกว่าตอนเป็นพ่อ แล้วท่านก็ต้องตอบคำถามทำนองเดียวกันนี้อยู่เนืองๆจนเกิดความรำคาญ จึงหลีกเล้นไปปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด ไม่เสวนากับผู้ใด กระทั่งได้บรรลุอรหัตผลในวันหนึ่ง เมื่อเป็นพระอรหันต์แล้วจิตของท่านก็เป็นอุเบกขาปราศจากความรักความชัง ดังนั้นเมื่อมีเพื่อนภิกษุมาถามว่า ตอนที่เป็นพ่อกับตอนที่เป็นแม่ท่านรักบุตรข้างไหนมากกว่ากัน ซึ่งแต่ก่อนที่ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ท่านจะตอบว่า รักบุตรตอนที่เป็นแม่มากกว่า ครั้นมาบัดนี้ท่านกลับตอบว่าเฉยๆไม่รักไม่ชังข้างไหนทั้งนั้น เพื่อนภิกษุก็พากันกล่าวโทษว่าท่านพูดเท็จจึงพากันไปกราบทูลพระพุทธเจ้าว่าโสเรยะพูดมุสา พระศาสดาทรงทราบว่าโสเรยะได้บรรลุอมตะธรรมอันสงบระงับนั้นแล้ว จึงตรัสแก่เหล่าภิกษุว่า พระโสเรยะมิได้พูดปด แต่ที่พูดเช่นนั้นเพราะท่านหมดแล้วซึ่งกิเลสาสวะทั้งปวง จึงปราศจากความรักความชังใดๆซึ่งเท่ากับพระพุทธองค์ทรงประกาศรับรองการบรรลุอมตะธรรมอันล้ำเลิศของพระโสเรยะ ให้ภิกษุเหล่านั้นได้ทราบ จะได้เลิกล้อเลียนท่านเสียที ส่วนพระมหากัจจายนะนั้นหลังจากเกิดกรณีของพระโสเรยะขึ้นแล้ว ท่านก็ได้พิจารณาว่า รูปร่างหน้าตาของท่านเป็นอุปสรรคต่อการบรรลุธรรมของบุคคลอื่นเพราะผู้ที่มาติดใจหลงไหลในรูปกายของท่าน ทำให้เนิ่นช้าต่อการบรรลุธรรม ท่านจึงใช้อิทธิฤทธิ์เนรมิตรูปกายให้อ้วนจนดูน่าเกลียด และเป็นที่รู้จักกันในนามของพระสังกัจจาย แต่ถึงจะเนรมิตร่างกายให้ดูน่าเกลียดอย่างไรก็ยังมีคนนิยมชมชอบ กล่าวคือเมื่อเวลาล่วงไปอีกหลายร้อยปีคนจีนพากันนิยมสร้างรูปของท่านขึ้นบูชา ในว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความอุดมสมบูรณ์แห่งโภคทรัพย์ ความมั่งคั่งร่ำรวยอันเป็นยอดปรารถนาของปุถุชน แต่สำหรับพระอริยเจ้านั้น สิ่งเหล่านี้กลับเป็นเสมือนบ่วงคอยน่วงเหนี่ยวเอาไว้ มิให้เจริญก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรม ดังนั้นสมณะรูปใดยังติดข้องอยู่กับสิ่งเหล่านี้ สมณะรูปนั้นมิสมควรกับชื่อแห่งสมณะ ผู้เป็นศากยบุตรของพระพุทธองค์ แต่เป็นผู้หลอกลวงโลกหวังเอาลาภ โดยมิได้กลัวบาปบุญคุณโทษแต่ประการใด ผลสุดท้ายก็ต้องถึงซึ่งความวิบัติ ไม่สามารถบรรลุความหลุดพ้นได้ เมื่อมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ย่อมเป็นที่ติเตียนของวิญญูชน ครั้นละโลกนี้ไปแล้วก็ต้องตกนรกหมกไหมอยู่ในอเวจีมหานรกชั่วกับชั่วกัน น่าเวทนานัก 1 เดือนผ่านไป บาดแผลตามร่างกายของท่านพระครูก็หายเป็นปกติ ท่านจึงออกบิณฑบาตโปรดสัตว์ โดยมีเด็กชายแดงหิ้วปิ่นโตเดินตามหลัง ครั้นกลับมาถึงกุฏิก็พบเด็กชายขาวนั่งคุยอยู่กับสตรีสาวผู้หนึ่งด้วยท่าทางสนิทสนม ท่านนึกตำหนิเด็กชายผู้ซึ่งอีกไม่กี่เดือนก็จะเปลี่ยนคำนำหน้าชื่อเป็นนาย เห็นท่านเดินเข้ามาคนทั้งสองก็กุลีกุจอเข้ามาต้อนรับ เด็กชายขาวรายงานเสียงแจ่มใสว่าหลวงพ่อครับพี่ชบาเขาจะมาบวชชีอยู่ที่วัดนี้และจะมาช่วยดูแลทำความสะอาดกุฏิ หลวงพ่อจะให้เขาบวชวันนี้เลยได้ไหมครับ ได้เองก็เป็นอุปัชฌาย์บวชให้เขาเสียเลยเป็นไง ท่าทางเองอยากจะเป็นสมภารแทนข้านักนี่ ท่านพูดประชด ในอนาคตเขาต้องได้เป็นแน่แต่หนูคงไม่รอให้เขาบวชให้หรอกจ้า หลวงพ่อบวชให้หนูวันนี้เลยนะจ้าหลวงพ่อจ๋า หญิงสาวพูดเสียงอ่อนเสียงหวานเกินความจำเป็น ให้พี่เขาบวชนะครับหลวงพ่อพี่เขาทั้งสวยทั้งน่ารักอีกอย่างผมก็รับปากรับคำกับเขาแล้วว่าหลวงพ่อต้องบวชให้แน่ อย่าให้ผมต้องเสียหน้าเลยนะครับ เด็กชายพูดโดยไม่ได้นึกถึงว่าอะไรควรอะไรไม่ควร ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะเกิดติดใจในเสน่ห์ของสาวสวยช่างเจรจาผู้นี้ ให้พี่เขาบวชนะครับหลวงพ่อ เด็กชายแดงเห็นด้วยกับน้องชายด้วยรู้สึกถูกชะตากับหญิงสาว อ้อนี่เองก็เป็นไปด้วยอีกคนหรือนี่ พวกเองเป็นอะไรกันไปแล้ว ท่านตำหนิเด็กคู่แฝดผู้ซึ่งอยู่ในวัยปากยังไม่ทันจะสิ้นกลิ่นน้ำนมทว่าทำท่าเจ้าชู้เกินวัย แบบนี้หลวงพ่อแพ้แล้วนะจ๊ะสามเสียงกับเสียงเดียวเป็นอันว่าหนูได้บวชวันนี้แน่นอน สาวสวยสรุป ถ้าฉันไม่ให้เธอบวชล่ะ ฉันจะทำให้สามเสียงแพ้เสียงเดียวเธอจะว่ายังไง หลวงพ่อไม่ทำอย่างนั้นแน่ขืนทำจะต้องเสียใจไปจนตลอดชีวิต หนูเตือนไว้แค่นี้แหละ เอาเถอะหลวงพ่ออาจจะกำลังหิวข้าว ฉันข้าวฉันปลาเสียให้เรียบร้อยแล้วค่อยคิดเรื่องที่จะบวชให้หนู แต่หนูขอย้ำเป็นครั้งสุดท้ายว่ายังไงยังไงหลวงพ่อก็จะต้องบวชให้หนู บวชวันนี้ด้วย เดี๋ยวหนูจะมาฟังคำตอบ แล้วพูดกับเด็กชายขาวว่า พาพี่ไปหาแม่ชีหน่อยจะไปบอกให้เขาจัดเตรียมที่พักให้ ผมไปด้วย เด็กชายแดงวางปิ่นโตลงหากก็หันไปพูดกับท่านพระครูอย่างเกรงใจว่า วันนี้หลวงพ่อช่วยตัวเองนะครับ ฉันเสร็จแล้วก็ทิ้งสำรับไว้เดี๋ยวผมจะมาเก็บล้างให้ แล้วคนทั้งสามก็พากันลุกออกไปโดยที่ท่านพระครูมิได้ทัดทาน หญิงสาวเดินกลางขนาบด้วยเด็กชายฝาแฝด ยิ่งไปกว่านั้นหล่อนยังใช้แขนซ้ายขวาโอบไหล่เด็กชายทั้งสอง เป็นภาพที่ท่านพระครูเห็นแล้วต้องส่ายหน้า ท่านอยากรู้ว่าหญิงสาวผู้นี้เป็นใครมาจากไหน จึงใช้เห็นหนอเข้าตรวจสอบ แล้วเห็นหนอก็รายงานว่า นางสาวชบาถูกจ้างให้มาเป็นไส้ศึกเพื่อทำให้ท่านเสียชื่อเสียง ฝ่ายที่ไม่ชอบท่านพยายามหาเรื่องใส่ร้ายป้ายสี เนื่องจากในขณะนี้ท่านเป็นพระสงฆ์ที่มีผลงานเด่นที่สุดในด้านทำประโยชน์ให้กับประชาชน และกำลังจะได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะอำเภอ ความเจริญรุ่งเรืองของท่านทำให้คนบางพวกร้อนอกร้อนใจ ด้วยถูกไฟริษยาแผดเผา จึงลงขันกันจ้างนางสาวชบามาทำลาย เราเห็นจะต้องรับบวชให้แม่คนนั้นเสียแล้ว เพราะถ้าเราปฏิเสธพวกนั้นก็จะต้องหาทางเล่นงานเราอีกจนได้ นึกว่าใช้เวรใช้กรรมก็แล้วกัน ถึงอย่างไรธรรมะก็ต้องชนะอธรรมอยู่วันยังค่ำ รู้ล่วงหน้าอย่างนี้ก็ดีแล้ว เราจะได้ระมัดระวังตัว คิดดังนี้จึงจัดการฉันภัตตาหาร ฉันไปสองสามคำแม่ชีเจียนกับแม่ชีเขียวก็เข้ามาในกุฏิ กราบท่านสามครั้งแล้วแม่ชีเจียนก็รายงานว่า มีผู้หญิงชื่อชบาเข้าไปสั่งให้ฉันจัดห้องให้เขา เขาว่าหลวงพ่อจะบวชให้เขาวันนี้แล้วเขาก็ต้องการอยู่ห้องคนเดียวไม่ปะปนกับใคร เขาว่าหลวงพ่อสั่งมาอีกทีหนึ่ง หลวงพ่อสั่งจริงหรือเปล่าจ๊ะ อ้อเขาว่าอย่างนั้นหรือ ท่านรวบช้อนและส้อมแสดงว่าอิ่มจ้า ฉันถึงต้องมาถามหลวงพ่อว่าสั่งไปอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ท่าทางเขาใหญ่โตเหลือเกิน เขาเป็นใครจ้าหลวงพ่อ อาตมาก็ยังไม่รู้เหมือนกันพออาตมากลับจากบิณฑบาตยังไม่ทันได้นั่งเขาก็มาสั่งการว่าจะต้องบวชให้เขาในวันนี้ แล้วหลวงพ่อรับจะบวชให้เขาหรือเปล่าจ๊ะ รับสิโยมก็เขาสั่งเราก็ต้องทำตามที่เขาต้องการ ท่านพระครูตอบด้วยเสียงปกติ แต่ฉันดูท่าทางเขาแล้วเห็นว่าไม่น่าไว้ใจ มันสังหรณ์ใจยังไงพี่กล อย่าให้บวชเลยจ้ะหลวงพ่อ แม่ชีเขียวออกความเห็น แม่ชีเจียนรีบสนับสนุนว่า นั่นสิ ฉันกลัวว่าจะมาทำความเดือดร้อนให้วัดป่ามะม่วงเสียมากกว่า แค่มาวันแรกก็ทำให้ฉันเดือดร้อนแล้ว มีอย่างที่ไหนจะขออยู่ห้องคนเดียว แบบนี้ฉันกับแม่ชีเขียวก็ต้องย้ายมาอยู่ข้างนอกเพื่อยกห้องให้เขา เพราะมีอยู่ห้องเดียว ยกให้เขาไปเถอะโยมคิดเสียว่าอะไรอะไรมันก็ไม่ใช่ของเราเขาอยากได้ก็ยกให้เขาไป แต่โยมเชื่ออาตมาเถอะว่าเขาอยู่ได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวเขาก็ไป ก็ขอให้ทนทนเอาหน่อย คิดเสียว่าเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรมาทวงหนี้ก็แล้วกัน นึกว่าเห็นแก่อาตมาเถอะ ตกลงฉันจะเชื่อหลวงพ่อแต่ก็สงสัยเหลือเกินว่าทำไมหลวงพ่อต้องยอมเขาถึงปานนั้นทั้งที่ไม่รู้ที่มาที่ไปของเขา แม่ชีเขียวพูดตัดบท อย่าสงสัยเลยโยม เอาเถอะแล้ววันหนึ่งโยมก็จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร เอาละกลับไปจัดห้องให้เขาเสีย แต่ไม่ต้องขนย้ายของออกมาหรอก รับรองว่าเขานอนคืนเดียวก็ต้องมาขอให้โยมไปนอนเป็นเพื่อน ท่านรู้ว่าหล่อนจะต้องถูกแม่กาหลงเล่นงานอย่างแน่นอน แม่กาหลงซึ่งบัดนี้เป็นเทพคอยปกปักรักษาผู้ที่อยู่ในวัด แต่ถ้าใครทำไม่ดีก็จะลงโทษผู้นั้นตามสมควรแก่ความผิด ถ้าเช่นนั้นฉันก็จะไปจัดการตามที่หลวงพ่อสั่ง แม่ชีทั้งสองกราบท่านพระครู กำลังจะลุกออกไปสมภารก็ถามขึ้นว่า แล้วโยมชบาเขาไปไหนล่ะ รอโยมอยู่ที่สำนักชีหรือ เปล่าจ้าเขาบอกจะไปเล่นน้ำกับเจ้าขาวและเจ้าแดง อ้าว จะมาบวชแล้วทำไมไปเล่นน้ำล่ะ ท่าทางจะปกครองยากเสียแล้ว โยมคงหนักใจหน่อยนะ แต่อาตมาขอร้องอย่างหนึ่งคือขอให้อดทน แล้วก็อย่าไปว่าอะไรเขา พยายามทำดีกับเขาให้มากที่สุด อาตมารู้ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจมาบวชแต่ถูกจ้างมา เสร็จธุระแล้วเขาก็จะสึกไปเอง รับรองว่าไม่เกิน15 วัน เขาบอกหลวงพ่อหรือจ๊ะว่าถูกจ้างมาแล้วใครเป็นคนจ้างเขา แม่ชีเขียวถาม เรื่องมันลึกลับซับซ้อนนะโยมเอาเถอะ ถ้าอยากรู้วันหลังอาตมาจะเล่าให้ฟัง ตอนนี้อย่าเพิ่งซักถามอะไรไปจัดการตามที่เขาสั่งเถอะประเดี๋ยวเขากลับมาจะได้ไม่มีเรื่อง นั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำพากันมาโน่นแล้ว แม่ชีทั้งสองจึงรีบลุกออกไป คนทั้งสามเดินเข้ามาเนื้อตัวเปียกปอนโดยเฉพาะนางสาวชบานั้นเสื้อผ้าเปียกเนื้อผ้าแนบตัวทำให้เห็นทรวดทรงองค์เอวอวบอัน หล่อนตั้งใจจะยั่วท่านพระครูให้ตบะแตกเพื่อแลกกับเงินก้อนใหญ่ที่เขาว่าจ้างมา สองคนนั่นมาฟ้องอะไรหลวงพ่อหรือจ๊ะ หล่อนหมายถึงแม่ชีเขียวกับแม่ชีเจียนที่เพิ่งลุกออกไป ทำไมเขาจะต้องมาฟ้องฉันด้วย แม่ชีเขาไม่ใช่คนช่างฟ้อง ท่านพระครูพูดความจริงเพราะชีสองคนเพียงแต่มาถาม ไม่ได้มาฟ้อง งั้นก็แล้วไป แล้วเขาบอกหรือเปล่าว่าหนูสั่งให้จัดห้องให้ หนูบอกว่าหลวงพ่อสั่งมา ถ้าไม่อ้างหลวงพ่อเขาก็จะไม่ทำตามที่สั่ง หล่อนแก้ตัว เรื่องนั้นฉันบอกให้เขาจัดการให้แล้ว แต่อย่าเพิ่งให้เขาเอาข้าวของออกเพราะมีอยู่ห้องเดียว ท่านจงใจใช้บอกแทนสั่ง ไม่ได้หรอกหนูไม่ชอบให้ใครมาเดินเข้าๆออกๆห้องหนู ต้องเอาของออกไปให้หมด หล่อนเริ่มใช้อำนาจบาตรใหญ่ งั้นก็ตามใจแต่ขอเวลาให้เขาหาที่ใหม่ก่อนพรุ่งนี้ค่อยให้ขนของออกก็แล้วกัน วันนี้ฉันบอกให้เขาทำความสะอาดห้องให้เธอ เดี๋ยวเธอกลับไปอาบน้ำแต่งตัวให้เรียบร้อยจะบวชวันนี้ก็จะบวชให้ ส่วนเรื่องที่ว่าจะต้องตระเตรียมอะไรบ้างก็ให้ไปถามแม่ชีเขา พร้อมเมื่อไรก็พากันมาที่นี่ได้ ท่านสั่งการแล้วจึงขึ้นไปยังชั้นบน เด็กชายแดงกับเด็กชายขาวจึงชวนหล่อนกินอาหารที่ท่านพระครูฉันเหลือ ไม่หรอกพี่ไม่ชอบกินเดนใครเดี๋ยวจะไปสั่งให้แม่ชีทำให้ใหม่ กินของร้อนๆมันคล่องคอดี พูดจบหล่อนก็เดินกลับไปยังสำนักชี